มาคุยกับพ่อกับแม่เพิ่นเรื่องสุขภาพเพิ่นนั่นแหละครับ
โอ้สุขภาพ
ที่ว่าเพิ่นเป็นน่ะเนาะ
ของน้อง
แม่นครับ
น้องน้ำฝนบ่
แม่นครับ
มาเยี่ยมยามทั้งน้องน้ำฝนเพิ่น
ว่าที่เป็นแบบใดแบบใดถ้าเป็นไปได้ผมจะเอาไปรักษา เพราะว่าต่อไปอ่ะมันฟอกไตแล้วมันยุ่งแน่นอน การเงินมันสิแย่เลย
โดย
อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อเทื่อละ1,500ก็แสดงว่าอาทิตย์ละ3,000เฉพาะค่าหมอแบบไปอีกเด้อแต่เดินทางค่าน้ำมันเนาะครับเนาะค่าอยู่ค่ากินเนี่ยสมัย
โอ้ย
โดย
หลายอย่างครับแล้วก็ที่ฟอกได้กับบ่แม่นว่าง่ายนะครับ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน FC ของบ่าวคำไพพี่น้องเอ๋ยเนาะเบิร์ดทุกคู่ทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำไพบ่าวลาวอีกแล้วมื้อนี้ก็คือว่าบ่าวคำไพมามื้อนี้เนาะก็ได้พา FC เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยแหละพี่น้องเอ๋ยแต่ก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อฮู้เสียงเพิ่นเนาะว่าเพิ่นชื่อหยังก็ยังบ่ทันจักทางบ่าวคำไพนี่ก็ดีสิได้พาพ่อแม่พี่น้องพา FC เฮาเข้าไปทักทายสบายดีทางอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้เด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC เฮาหลายๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ๋ยเนาะไปพี่น้องเอ๋ยเว้าหลายอย่าห่างเนาะก็สิได้ชวนพี่ชวนน้องชวน FC เฮาเบิดทุกคู่ทุกคนเข้าไปโอ้ไปล้มเข้าไปทักทายสบายดีพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ๋ย
ที่ของ
สบายดีบ่าวใต้
ไปโอ้ยเนาะ
ไปทางไหนมาทางไหนคือมิด
ติดตามนี่เด้อ
สมินกินชะม้อยเป็นเดือนสองเดือน
มีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามบ้านแน่เนาะก็
โอ้
เนื่องในโอกาสปีใหม่ลาวเด้ก็มาเยี่ยมมายามบ้านเฮาแน่แล้วก็มาเยี่ยมมายาม FC แล้วก็มาเยี่ยมมายามทั้งหมู่คู่ร่วมงานนำกัน
ห่างหายไปเดือนหนึงไปเฮ็ดหยังบ่าวลาทานคือว่าเงียบปิด
มิด
มิดสมินกินชะม้อยปานเป่าเอียนขึ้นกงไม้
ก็คือฮู้กันเนี่ยเนาะว่าคำไผก็ถือว่าถอยออกมาก้าวหนึงก่อน
โอ้
ว่า
ขั้นถอยออก29นี่ถือว่าหายไปเลยเนาะ
มันสิไกลโพดเนาะ
โอ้มันไกลโพดเนาะ
หาตั้งรักตั้งหยังแน่เนาะว่าเรื่องกันฮู้กันคืองบประมาณเฮาแน่เนาะ
ตอนนี้ก็ตั้งรักกับเที่ยงเลยตี
ก็เบิ่งไปนำกันได้เนาะ
เบิ่งไปนำกัน
ว่ามันสิ
ว่ามัน
เที่ยงซำใด
ว่ามันสิเที่ยงหรือว่ามันสินึก
แม่นแม่น
บ่ายเลยดิ
ค่อยแล้วเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย
เที่ยงแล้วบอกกันไป
เนาะ
สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
โดย
ป้ามื้อนี้กับพวกพ่อทางอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมมายามทางฝั่งลาวเนาะโดยสบายดีเด้อโดย เป็นจังได
ทั้งหลงทางเนี่ยทั้งก็สิฮอด
โอ้
ธรรมดาแล้วมาเทื่อแรกเนาะครับเนาะ
ข้ามมาตั้งแต่จักโมงเนี่ย
ผมขับมา8:30
ก็ฮอด
มา8:30ขึ้นสามล้อมาถ่ายรถกดรถที่ออกอีก
ตอนนี้
ที่จะมาจาก
3 โมง
มาสวรรค์แล้วจัง
มาแต่8 โมง
มาจากจังหวัดใดเนาะ
นครพนมครับ
นครพนม
โอ้ย
ใกล้ๆนี่เนาะ
ใกล้ๆเฮานี่ได้นี่
แน่น
แต่ว่าบ่เคยมาเนาะ
บ่เคยมาครับ
แม่น
มาพ่ออ้ายเพิ่นกะ ฮู้จักชื่อเพิ่นนะบ่
ยังบ่จักนะฮะ
มาครั้งแรกเนาะก็ยังบ่ทันจักชื่อ
ครั้งแรกพี่น้อง
ครับผมชื่อกรครับ
โอ้
ชื่อกรชื่อกร
อ้ายกร
ครับ
นครพนม
ครับผม
ขอโทษอ้ายอายุอานามนี่จักปีได้
ผม38 ปี
โอ้
ครับ
38 ปี
กะซ้ำชุมเฮาเนี่ยเนาะ
แม่นกับบ่น้อยบ่หลาย
คือว่าเป็นอะไรการเดินทางมา
ก็โลดโผนอยู่
มาครั้งแรกเนาะ
ครับมาบ่เคยมาจากเทื่อมาเทื่อแรกแต่โลดโผนเนี่ยแตกตื่นเนี่ยเขา มานำกันรถเครื่องรถเขาเจ้ารับเมื่อเจ้าของแล้วบ่กล้ารับหรือเบื้องทางโอ้ไปทางไหนนออยู่หันหน้าหลัง
เพราะว่าเส้นทางบ้านเพิ่นกับเส้นทางบ้านเฮามันก็ น่ามันจะแตกต่างกันนี่เนาะ
ครับแตกต่างกัน
แตกต่างกันหลายว่าซั่นซะ
ฝั่งลาวกับฝั่งไทยเป็นไงฮ้อนหรือเย็นฝั่งลาวนี่กัน
ผมคิดว่ามาทางลาวมันจะเย็นฮ้อนพ่อกันเลยว่ะ
มื้อนี้ฮ้อนเจ้าองศาจะมื้อนี้ไปรู้เลย จักอยู่บ่
โยมันก็สิหลายองศาอยู่ได้มื้อนี้ฮ้อนกว่าเมื่อวานนี่เนาะ
ฮ้อนครับฮ้อนผมเปล่าสงสัยฝนสิตก
ลาวก็ฮ้อนคักคือกัน
ฝนสิตก
เอ้าเนาะอบเอ้า มันก็บ่ได้ห่างกันไปเลยเด้ข้ามคลองไปเนาะ
เอาเป็นจังได๋ล่ะกินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้นะอันตอนเที่ยงเนาะ
ยังครับตอนเที่ยงยังไม่ได้กินกินตอนเช้านะกินแล้วกินอยู่พูดแล้ว
อย่าลืมเลยทีมงานเฮาเด้อ
ตอนนี้กินข้าวกินน้ำซะเนาะ
แม่น
คือว่าอ้ายเพิ่นก็ มีแต่ขี่รถเมาแต่ย่านแต่ลงทาง
แม่นครับ คือลงจากรถแล้วก็ขึ้นรถต่อเลยนะครับ บ่ได้พักเลยจนโทรติดต่อบ่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้เปลี่ยนซิม มาเปลี่ยนซิม
ตกใจบ่
มาเปลี่ยนซิมอยู่สวรรค์ อยู่สวรรค์เขตนี้ครับมาถึงแล้วรถจอดหน่อยนึงก็จะเดินไปตลาดไปขึ้นอยู่ตลาดเนาะ เดินออกจากสวรรค์ไปเขาไปขึ้นอยู่ตลาดเพราะว่าถ้าตลาดถ้าเตรียมแล้วออกเลยเพิ่นว่าถ้าถ่าอยู่สวรรค์น่ะโดนเพิ่นว่า
แม่น
ก็เลยเปลี่ยนซิมแล้วก็ ไปเลยกับพอดีประมาณ15 นาทีนี่พอทาเตรียมที่ดีแม่นความก็จะออกเลยคือกัน
แม่น
คนก็หลายครับเดี๋ยวนี้
ครับช่วงนี้
คนมา
เทศกาลเนาะ
ครับ
เทศกาลแบบไทยก็มาเยี่ยมมายามเนาะ มาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
อยู่ ด่านแห่งหลายเต็ม บ่ได้หน่อย ตกรถตกเรือก็หลายผมเบิ่ง
คือว่าอ้ายนี่บ่ที่ว่าที่เมื่อก่อนว่าสิมาน่ะ
แม่นครับ รอบก่อนน่ะว่าสิมากะเพิ่นบ่ให้มาพอดีนี่แหละเงินบุญนี่แหละตอนวินแจกมื้อนี้เพิ่นเสียพอดีเมื่อผมสิมาเทื่อแรกเพิ่นก็เลยบอกว่าหมู่เพิ่นเสีย มาก็บ่มีเวลา
เลยว่าบ่ได้มาตอนนั้น
บ่ได้มาครับ
คือว่าอ้ายนี่มาในมื้อนี้มาในจุดประสงค์เนาะ
มาคุยกับพ่อกับแม่เพิ่นเรื่องสุขภาพเพิ่นนั่นแหละครับ
โอ้สุขภาพ
ที่ว่าเป็นเนาะ
ของน้อง
แม่นครับ
น้องน้ำฝนบ่
แม่นครับ
มาเยี่ยมยามทั้งน้องน้ำฝนเพิ่น
ว่าที่เป็นแบบใดแบบใดถ้าเป็นไปได้ผมจะไปรักษาเพราะว่าต่อไป มันฟอกไตแล้วมันยุ่งแน่นอน การเงินมันสิแย่เลย
โดย
อาทิตย์หนึ่ง2 เทื่อเทื่อละ 1,500 ก็แสดงว่าอาทิตย์ละ 3,000 เฉพาะค่าหมอแบบไปอีกเดือนเดินทาง ค่าน้ำมันเนาะครับค่าอยู่ค่ากินเนี่ยสมัย
โดย
หลายอย่างแล้วก็ที่ฟอกได้กับบ่แม่นว่าง่ายนะครับไปเฮ็ดเส้นพานั่นพานี่
แม่น
ทำเส้นไปมันก็ 2-3 หมื่นบ่ได้ตัวนั้นบัดนี้
คือตั้งแต่อันเมื่อก่อนนี่ทางอ้ายนี่ก็ได้โทรมาคุยมาลมนำทางอัน แม่ของน้องน้ำฝนหรือว่าน้องน้ำฝนนะบ่หรือว่า
ครับได้โทรมาเพิ่นก็
โอ้ลมกันรายละเอียดเนาะ
ถามรายละเอียดเพิ่นแล้วล่ะ
ฮู้จักบ่แล้วว่าที่ว่าเพิ่นเป็นโรค
เพราะว่าโรคเป็นโรคไตฝ่อข้างนึงอีกข้างนึงมันอักเสบถ้าบ่รักษาเนี่ยกินไปทุกที่นี่ต่อไปมันสิได้ฟอก มันผ่าไม่ได้ครับมันผ่าตัดบ่ได้เลยไต
โดย
มันบ่คือเป็นนิ้วถ้าเป็นนิ้วเนี่ยผ่าได้ครับอันนี้มันไตมันเกี่ยวกับไตนี่แล้วเลย
ก็แล้วก็คือทางให้ตัดสินใจมาบอกกับพ่อกับแม่เพิ่นสิเอาน้องไปรักษาอยู่ไทย
เอาไปรักษาไปเฮ็ดงานอยู่ตรงผมนั่นแหละ
โดย
แล้วก็ไปรักษา
ด้วยตัวเองเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ครับถ้าบ่มามันก็สรุปก็คือให้ไปก็ต้องได้มาคุยนะเพิ่นให้มันรู้เรื่อง
แบบ
คุยกับพ่อกับแม่
ถ้าเป็นไปได้นี่สิเอาเลยบ่
เอาไปรักษาซะก่อนแล้วจังว่ากัน
เช่ากันเนาะเช่าจังว่ากัน
เอาไปรักษา
อันนี้ก็ว่าหยอกอ้าย
แล้วก็เอาเพิ่นไปเฮ็ดงานนำพร้อม เพราะว่าไปเฮ็ดบ่อื่นบ่ได้ดอกสุขภาพแบบนี้ครับ
โดย
ผมจะไปเป็นแม่บ้าน
เพราะว่า
เฮ็ดอยู่ในร้านผม
คิดอีตูนเพิ่น
ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำขายน้ำผม
โดยนั่นก็บ่มีเงิน
ครับเพราะว่าลูกน้องผมเขาเจ้าก็ไปเฮ็ด งานอีกตัวนึงแต่ว่าปกติพวกกับข้าวกับน้ำผมคนเฮ็ดเอง
คือทั้งอ้าย
คนไปซอย
คือทั้งอ้ายยังโสดบ่
โสดครับ
โอ้
โสด
บ่แม่นโสดเมียเผลอบ่
บ่แล้ว ถ้าโสดเมียเผลอก็สิได้ทายป่านนี้บ่
เอาคลิปบ่ได้
ฝากติดตามทั้งอ้ายเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกำลังแรงใจให้เพิ่นเด้อเนาะ
เจ้าเนาะเพิ่นก็ใจบุญ
หรือว่าสิพาน้องเพิ่นไปรักษาเนาะ
เจ้า
ครับเอาไปรักษา
ตอนนี้เพิ่นยังมาในนามFC สายบุญอยู่เนาะ
ครับ
เพราะว่าสิเอาน้องเพิ่นไปรักษา
ต้องไปรักษา
โดย บาง FC เพิ่นก็สิคอมเมนต์เข้ามาว่า แม่นอยู่บ่สายบุญว่าซั่นมาหาผู้สาวถึงบ้าน
ถ้าบ่รักษามัน เวลามันเป็นแล้วมันสิหนักไปนะเพราะเรือข้างเดียวเลยอีกข้างนึงมันฝ่อแล้ว
โดย
คือคนเฮาเพิ่นสั่งมาให้สองแล้วมันเหลืออันเดียว คือถ้าเหลือก็ไปก็ไปเลยไปนี่ก็คือไตวายเฉียบพลันไปนี่นะก็คือไปเลยเพราะมันเหลือข้างเดียว แล้วมันเป็นสัญญาณเตือนเวลาเห็นบอกเวลาเพิ่นเจ็บตะหลัง
แม่น
กินพิษเล็กๆน้อยๆก็เจ็บแล้วอย่างหนึ่งการอยู่การกินเพื่อนบ่ได้ระวังถ้าไปอยู่ในห้องหูว่ากินแบบไรแบบไร
ก่อนอ้ายสิมานี่ก็อ้ายก็ได้โทรหาเพิ่นเรียบร้อยเลยติ
โทรแล้วครับโทรแล้ว
โทรดูว่าลมก็เป็นรายละเอียดเนาะ
ตามรายละเอียด
เรียบร้อยว่าสิมาเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้มาฮอดเฮือนฮอดซานของทางน้องน้ำฝนเป็นที่เยี่ยมห้อยเนาะ
ครับ
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ปูสาดนั่งอยู่ที่เดินพอดีพอดี
พอดีเย็นเย็น
ถ้าว่าขึ้นเทิงเฮือนเพิ่นมันก็สิอับมันฮ้อน
ฮ้อนเนาะ
ก็เลยนั่งอยู่นี่ดีกว่าเนาะ
บรรยากาศก็ถือว่าดีกว่า
บรรยากาศธรรมชาติ
ได้การบรรยากาศ
คือว่าอ้ายอยู่พุ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่
ผมเปิดร้านอาหารครับ เปิดร้านอาหารแล้วก็ไปเป็นผู้นำหมู่บ้านนี่แหละเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ได้ยินบอกว่าไปอันนั้นบ่อ้าย
ครับ
เนาะ
คือเอาเสียง
ผู้ใหญ่บ้าน
เสียงเครื่อง
ด้วย
แม่นครับ
แม่น
น้ำเป็นแบบ
แล้วก็เป็นเจ้าของเครื่องเสียงคือกันมีเครื่องเสียงออกงานคือกันมื้อนี้ก็ออกมื้อนี้ก็ออก
ผู้ช่วยเนาะ
ผู้ช่วยผู้ช่วยครับ
โอ้ผู้ช่วย
ครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
โอ้แล้วก็มีแบบว่าวิชาชีพแบบว่าไผจ้างแบบเป็นงานเป็นอย่างจ้าง มีแบบว่าดนตรีเนาะ
ครับดนตรีมักแบบใดมักเปิดซื่อๆก็ได้ หรือว่าที่เอามีหมอลำก็ได้ครับ
อันโกโซกนี่อ้ายเป็นเองบ่
เป็นเองครับ
โอ้
โคโซก็เป็นเอง
เป็นทางโคศกเป็นทางอันห้องเพลงพร้อมไหนนี่
เพลงมันก็เป็นจัก
บ่ให้เพิ่นเมื่อสงกรานต์ปีนี้บ่ให้เพิ่นเมื่อจัด
มันต้องได้เปลี่ยนเพราะว่าเป็นผู้นำหมู่บ้านมันต้องได้พาในบ้านเฮ็ดเว้านั่นเว้านี่ต้อง
มื้อนี่พาทางง่ายเพิ่นมาจัดเฮือนมาสุกแล้วฉัน
คือว่าอ้ายสิมาจักมื้อนี่
ต้องหาเบิ้งเล็กน้อยลูกน้องเจ้าของว่าเขาสิกลับมาเมื่อใดหรือแนวใดเพราะว่าเขาเจ้าเมื่อผมปล่อยให้กลับบ้าน กลับบ้านไปเขาเจ้าไปเฮ็ดขวนผูกแขนคือกันปีใหม่
เนาะ
ลูกน้องผมอยู่ลาวกันหลายคน
โอ้มี
อยู่แต่ว่าเขาอยู่ปากซัน
ปากซัน
ปากซันผมเคยไปปากซัน
ก็ถือว่าตอน ตอนนี้เนี่ยถือว่าปิดห้านเนาะ
ปิดครับ
ปิดให้ลูกน้องเมื่อเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ก่อน
ปีก่อนน่ะปิดแล้วเอาเหลือไว้ครึ่งหนึงว่าในปีนี้รู้ตัวเขาอันผู้อยากเมื่อก็เลยบอกเออไปก็ไปหมดซะว่ะ เพราะว่าผู้อยู่คนอยากเมื่อแนมหมู่อยู่หั่นนะเขาเจ้ากับบ้านใกล้ๆกันนี่แหละเนาะเอ้าลูกกูก็มาลูกกูก็บ่มาไปเลยนะเขาก็รู้ตัวเขาเจ้าเนาะเออก็อยากไปหาพ่อหาแม่ก็เลยเออพักกันปิดซะพอดีกระเทือนนั่น
โอ้
เออพ่อก็สิไปคือกันก็เลยว่าเขานั้นเป็นนี่ก็เลยไปบ่อยู่คือกัน
แข็งมา
เขาเจ้าก็เลยดีใจเพิ่นได้เมื่อบ้าน
เนาะ
สองมื้อเลยล่ะเขาเจ้าเมื่อ
เจ้า
อ้ายตั้งร้านอยู่มุกดาหารนี่บ่
ผมตั้งร้านอยู่นครหมดเลยครับ อยู่นครแต่ว่าอยู่เขตอำเภอ
เอออยู่นคร
อำเภอศรีสงครามครับ
เห็นว่ามาตั้งอยู่มุกดาหารใช่ไหม
บ่ครับ
อ๋อตั้งในตัวเมืองนครพนมเลยเนาะ
คือทั้งอ้ายมาในมื้อนี้มาในครั้งนี้นี่มาหาน้องน้ำฝนโดยเฉพาะเนาะ
มาหาน้ำฝนโดยเฉพาะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คุยกับเอาข้ามไปพร้อมเลย
โอ้
ครับ
เอาน้องน้ำฝน
เพราะว่าจะเอาไปตรวจสุขภาพ
ถ้าว่าเป็นไปไล่นี่เสียน้องน้ำฝนไปรักษาเลย
ครับ เอาข้ามไปเลยเร่งด่วนครับ เพราะว่าที่ไปเช็คสุขภาพน้ำอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเฉพาะไตนี่ก็ยังไข้ไงถ้ามีเบาหวานพ่วงน้ำหนักก็เก่าอีกไปนี่
โอ้
ครับ เพราะว่าน้องเป็นอย่างคือจอยบดอันนั้นจะเถื่อนะย่านเป็นเบาหวาน ถ้าเป็นเบาหวานน่ะกินยาเบาหวานนะมันจะวุ่นไตแบบนี้กากลัวเก่าอีกแบบนี้
อันตรายเนาะ
ครับ
ไตแห้งยังทำงานข้างเดียวไปแล้วเนาะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวมันสิมีหลายโรคมาแทรกซ้อน
มันจะแทรกซ้อน
เพราะว่าเบิ่งน้องเพิ่นแล้วก็คนผอมๆเนาะ
แม่นครับ
แบบบ่มีสีมีสันเลย
แม่นครับ
ก็เลยถ้าว่าไปรักษาอยู่พุ่นอาจสิ
ต่อเนื่องมันก็ดีขึ้น เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดรักษาท่านกับบ่เป็นอย่างมันก็ค่อยๆหาย
เพราะว่าถ้าอยู่ลาวเฮาก็แม่นอยู่รักษาอยู่แต่ว่าบาดเฮาขาดยาเฮาบ่มีเงินไปเอาเนาะ
หนึ่งขาดยาสองก็คือเพิ่นบ่ได้ความกินเพิ่นพุ่นน่ะบัดนี้
แมน
ผมมีไผเบิ่งนะอยากกินหยังก็กินไปนั่นนะเห็นหมู่เห็นคู่ไปก็กินไปเลย
รู้สึกว่าไข้ในได้
นั่นแหละครับ
กินเลย
เออไข้ได้แล้วเนาะนะครับกินไปเลยแล้วก็มาหูตัวเจ็บอีกแล้วบัดนี้ครับวุ่นเจ้าของอีกแล้ว
บ่เซาจักเทื่อบัดนี้
บ่เศร้าจะคือเรือรังบัดนี้เรือรัง
ให้ที่นานเช้าเนาะเขาว่าแบบ
แม่นครับ
เขาต้องมันไปเช็คไปกวด
แม่นครับ
ที่ตามพยาธิเด้
อันดับแรกก็คือไปเจาะเลือดเจาะเลือดเบิ่งโรคเพิ่นว่ามันมีโรคหยังไงสองก็คือไปอุลตราซาวด์หรือเอ็กซเรย์เบิ่งไตเพิ่นดีๆว่ามันเป็นแบบใด
โดย
ว่ามีจักโรคเนาะ
นี่ครับถ้าเขาตรวจเบิ่งเฉพาะไตแค่ไตอักเสบนี่
โอ้
ครับมันก็รักษาเซาบ่เป็นหยังครับ
แต่ว่าไปปัวอยู่พุ่นน่ะแพงบ่อะ
แพงครับ แพง แพงแต่ยามันดี
โอ้หนึ่งมาทางน้องก็เป็นคนลาวเนาะ
ครับ
ถ้าคืออยู่ฝั่งไทยเพิ่นสิใช้เป็นอันนั้นเนาะ
ใช้สิทธิ์เนาะ
ครับพวกผมใช้สิทธิ์พวกผมได้ใช้สิทธิ์ได้ อีกอย่างหนึงผมเป็นนายจ้าง ผมเอาไปเฮ็ดประกันเฮ็ดหยังได้หมดนะ ผมเอาไปแนะนำว่าผมเป็นนายจ้าง ผมรักษานะก็คือที่สิดีกว่าอยู่นี่
ให้แนะนำว่าเป็นลูกจ้าง
ครับแม่น
เนาะโดยมันก็สิบ่เสียค่า
เสียมก็สิเสียเสียมก็ลดลงมา บางอย่างก็คือเขาออกก่อนเขาเบิกได้แบบนี้นะเบิกคืนได้ ดีก็ฟอกถ้าฟอกเนี่ยบ่ได้ได้บัดเนี่ยเบิกบ่ได้คือกัน ต้องได้จ่ายบัดเนี่ยครับ แต่ถ้าคนไทยนี่ก็ต่อคิวฟอกฟรีอยู่แต่ก็ต่อคิวบางคนก็บ่ทันตายก่อน
มันหึงโพด
ครับ
อืม
นี่
เพื่อสิคิวสิมา
เพราะโรคอันนี้มันโรคพอๆกับมะเร็งแหละแต่ว่ามะเร็งนี่ยังตายไวกว่า แต่ว่าโรคไตนี่รักษาได้แต่มันเปลืองเงินโรคอันนี้ ครับโรคคนรวยเขาว่า
โอ้
ครับ
คนรวย
โรคคนรวย มีบ้านขายบ้านมีนาขายนา
เนาะ
ขายไปรักษาเจ้าของเลยจนหมดตัวดีแล้วก็ตายคือเก่าเนี่ยโรคคนรวย
โรคคนรวยนึกว่ามีแต่โรคเบาหวานได้โรคคนรวยนะ
โรคไตนี่แหละโรคคนรวยครับเบาหวานนี่รักษานี่ยังยาฟรีอยู่เราอยู่ไทยครับ เขาให้กินฟรีเลยครับครับ
มีสิทธิ์เช่าอยู่เป็นโรคเบาหวาน
บ่เศร้าแต่ว่ายากินได้ตลอดได้สัน
บ่เศร้ากินไป
ตลอดชีวิตเลยแต่ไตนี่คือ ถ้าเป็นแล้วน่ะ บ่ฟรีนะคือฟอก ต้องเสียเงินแล้วกว่าเฮาที่ได้ฟอกฟรีเฮากับบ่มีเงินมันก็เสียชีวิตก่อนแล้วเนาะครับเนาะ
ก็สิมีโอกาสเศร้าอยู่บ่อ้าย
ถ้าเป็นตอนนี้เศร้าครับ ยังเพราะว่าเพิ่นยังบ่ได้ฟอกเลยครับถ้ายังบ่ฟอกนี่มีโอกาสเศร้าเพราะว่าแค่อักเสบซื่อๆแล้วก็ เรื่องของเรื่องคือกินบ่คลำเจ้าของมานี่แค่นั้นนะครับแล้วไปรักษาโดย ให้มันต่อเนื่อง ก็เศร้าเลยครับทางเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดพอดีพองามบ่มีวุ่นวายหยังมันก็เศร้าคน
แสดงว่าทางน้องนี่มีชิดเช้าเนาะ
เศร้าครับ
โอเคทางเราก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
โอเค
เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่น
เพราะว่าทีมงานก็หลายคนที่ว่าเป็นผมก็เคยพาเขาเจ้าไปรักษาหลายคน อยู่บ้านผมนี่อันผู้ใหญ่บ้านผมก็เคยเป็นแล้วก็ฟอกอยู่เดี๋ยวนี้แต่แล้วก็ฟอกฟรีนะ
อ้ายเคยเห็นมาแล้วเนาะ
คือว่าอ้ายเคยแบบพาคนไปรักษา
แม่นครับแม่น
เนาะ
อันตรายโรคอะไร กินก็กินยากลำบากเรื่องกินกันเลย
คลำเนี่ยกิน
คลำแนวกินมันก็อย่างเผ็ดก็บ่ได้เค็มก็บ่ได้มันก็บ่ดี กินมันก็บ่ดีได้บ่เนี่ย
บ้านเฮาวัดแกงมันตอกเนาะ
แม่น มันก็ต้องคลำบ่อยากได้แน่บ้านเฮานะ
มันกินน้ำมันตอกจักสิกินจังเนาะ บ้านเฮา
ถ้าอยู่พุ่นก็สิใกล้นิดนึง
ครับ ไข่ก็คือกันไข่ก็กินได้แต่ไข่ขาวไข่แดงก็บ่ได้
นั่นแหละ มันตัดเลยมันห่อนนะ ห่อนตัดไปเจียบ
โอเคครับเนาะ บอกไปจวด
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้โอ้ได้ลมนำทาง อ้ายเพิ่นก็ถือว่าฮู้จักหลายเติบ
จักพอสมควร
คือว่าเพิ่นมาในมื้อนี้มาในครั้งนี้ก็คือว่ามาหาน้องน้ำฝน สิมาคุยมาเว้าเรื่องที่ว่าจะเอาน้องน้ำฝนนี่ไป รักษาไปฟอก
สุขภาพ
ไตเนาะ
ได้ครับ
ทาง
บ่แม่นว่าไปฟอกไต
ยังบ่ทันได้ฟอก
ก่อนไปรักษาก่อนภาษา
ไปตรวจก่อนเนาะ
เอาไปตรวจเบิ่งว่ามันเป็นซ้ำใดแล้ว
ว่าเป็นหน่อยเป็นลายซำใดนะ
ว่าอาการหนักขนาดนั้นเนาะ
แต่ว่ายังบ่ได้ถึงว่าสิถึงขั้นฟอกบ่หรือว่า
ครับผม
ยังบ่ได้ฟอกเนาะ
ยังบ่ได้ฟอกครับ
แต่ว่ามาฮอดแล้วก็ยังบ่ได้เห็นหน้าเห็นตาเนาะทาง
ยังยังบ่ได้ลงมาหากันอยู่
อ้าย เฮาก็สิบ่อยากรบกวนอันทางอ้ายเพิ่นว่าจังซั่นซะเนาะ
ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนนะ
แม่นเพิ่นก็มาแต่นครพนมหั่นแหละบ่ใกล้บ่ไกลพี่น้องเอ้ยหักจดค่ำถึงฮอดพี่นะ
ไกลจนค่ำ
โดย
โอเค
อ้ายเพิ่นฮู้นี่ปกตินี่มาขึ้นแต่พุ่น8โมงมา
ครับ
มาฮอดพี่ประมาณ10โมงกว่า11โมงเนาะบ่สุกเนาะ
แม่น
ประมาณเที่ยงก็ฮอด
นี่น่ะเกิน
ถ้าฮู้เส้นทางมาหั่นนะเนาะ
แม่นอันนี้ไกลแฮงอันนี้เนาะ
ไกลครับ
ทางอ้ายเพิ่นก็บ่เคยมาจักเทื่อมาเป็นครั้งทำอิฐนั่นแหละ
เป็นครั้งแรก
มีแต่รถพาไปเพิ่นว่าบ่รู้จักเส้นทางนี่ไปเลย
อ้ายเพิ่นกลับลงไปแล้วบัดตีกลับขึ้นมาอีกเลยเฮ็ดให้เสียเวลา
แม่น
โอ้ย
ฮะโอเคบ่สุกว่าจังไดบัดนี้
เนาะ
ทางเฮาก็สิบ่รบกวนเวลาอ้ายเพิ่นให้เพิ่นพักผ่อนแน่เนาะมาเมื่อยๆน่ะเหือยังบ่ได้ยุบ
จับตาก็ยังบ่ทันกินเนาะบ่
แม่น
ทางทีมงานเนาะก็สิหาข้าวหาน้ำมาให้เพิ่นซะก่อนเนาะ
แม่นตอนรับทางอ้ายเพิ่นซะก่อนพี่น้องเอ้ย
จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะสบายดี
สบายดีได้เด้อ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม